ไทยแฟรนไชส์วันนี้จะพาไปดู พิซซ่าน่ากินน่ากินไส้ทะลัก ในขนาดพอดีอิ่ม ที่ให้บริการในราคาย่อมเยา กับพิซซ่าไอ้หน้าหนวด by ครัวแม่ยาย ในงาน เอ็ม โอ ซี ปี สองพันยี่สิบสอง พิซซ่าไอ้หน้าหนวด by ครัวแม่ยายมีให้เลือกหลายไส้ เช่น ฮาวาเอียน คาวาอี้ เอ้ย คาวาเอียน ไส้ปูอัดไข่กุ้ง และยังมีอีกหลายไส้ มีอะไรบ้าง ไปฟังจากเจ้าของธุรกิจกันเลยดีกว่า
สวัสดีครับ ผมชื่อเอนะครับ ตัวแทนจากร้านพิซซ่าหน้าหนวด by ครัวแม่ยายนะครับผมนะฮะ สินค้าของเรานะครับจะเป็นพิซซ่าทอดตัวนี้นะครับผมนะฮะ จะมีด้วยกัน หก รสชาตินะครับ จะมีเอ่อซีฟู้ดค็อกเทล Hawaiian เอ่อเบคอนลมควันคาโบนาร่า double cheese แล้วก็เอ่อซีฟู้ดนะครับผม เอาง่ายๆเลยว่าคือผมไว้หนวดนะครับ ก็เป็นเจ้าของสูตรเองก็คือว่าเป็นไอ้หน้าหนวดนะครับผม
พิซซ่าทอดกรอบหอมน่ากินน่ากิน ที่จำหน่ายเพียงชิ้นละ ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเอง อีกทั้งยังมีโทสต์เครื่องแน่น ชีสเยิ้ม ยั่วยวนชวนหิวแบบนี้ และที่พิเศษสุดๆ คือ พิซซ่าพาสต้าเสียบไม้น่ากินและน่าลอง
ก็ตอนนี้มีอยู่สี่สาขาครับ ก็มีที่กัมพูชานะครับ มีที่ระยอง แล้วก็มีที่ลำพูน แล้วก็อีกที่หนึ่งที่โคราชครับ ศูนย์หกสี่ครับ ห้าหนึ่งหก หนึ่งเก้าสองหนึ่ง ครับ หรือที่เอ่อ Facebook Page นะครับ พิซซ่าไอ้หน้าหนวด by ครัวบ้านแม่ยายครับผม
ใครที่อยากชิมหรือสมัครแฟรนไชส์สามารถทักได้ที่เพจ หรือเบอร์โทรศัพท์ตามนี้ได้เลยจ้า
thaifranchisecenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สองแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ